เอาเลยครับสวัสดีผู้ชมนะครับผมวัตานาเบ้กลับมาพบกันอีกครั้งในนิยายวายเรื่องโลจิสติกติดเมียโดยดองกี้ตอนที่ 54 นะครับ ตอนที่ 55 มี NC นะครับ ทุกคนเตรียมตัวไปอ่านกันได้เลย เรื่องราวจะเป็นไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ ตอน ไฟนอลมาแล้ว วันประหารชีวิตมาแล้วครับ แต่ก่อนจะมาสอบผมได้ซื้อดอกไม้และพวงมาลัยธูปเทียนไปไหว้ที่ศาลประจำมอ ซึ่งตอนไปไหว้อะคนเต็มเลย แหมมันก็ต้องมีใช้ไสยศาสตร์นิดนึงอะนะ พอถึงเวลาสอบตัวแรก ผมก็นั่งกัดปากกาโง่ๆในห้องอะจะมองขอความช่วยเหลือจากใครไม่ได้ แต่มันก็มีบางข้อที่ผมคุ้นชินและผ่านตามมาบ้างอะเลยทำได้ ส่วนข้อไหนไม่ก็ต้องเดาเอาอย่างเดียว วันสอบแรกของผมจะมีสอบ2ตัว ตัวแรกให้เวลา3ชั่วโมง และพักยาวจนถึงบ่าย2สอบตัวที่2ต่ออีก3ชั่วโมง ผมลงเรียนไว้5ตัว ก็สอบ3วันจากตารางที่ได้มา พรุ่งนี้หยุดพักแล้ววันต่อมาก็มีสอบแค่ตัวเดียว พักอีกวันแล้วมาสอบอีก2ตัวสุดท้าย คราวนี้ก็หยุดยาว10กว่าวัน แต่ มันเป็นวันหยุดที่ผมต้องเสียตัวแบบเต็ม steam ถึงผมจะเรียกร้องพี่มันบ่อยๆ แต่พอเอาเข้าจริงๆ แอบกลัว วันนั้นที่หยุด3วันหลัง midterm พี่มันเผลอทำหัวงูเข้ามาหน่อย มันแตกต่างกับนิ้วโดยสิ้นเชิง มันก็แอบเจ็บๆนิดนึง เพราะมันใหญ่กว่านิ้วอะแต่ผมว่าถ้าทำจริงๆแบบเต็มขั้นมันคงไม่เท่าไหร่หรอก เพราะทำผมโดนนิ้วบ่อยอาจจะช่วยได้ เอาตรงๆผมไม่อยากเจ็บ ความเจ็บไม่ใช่เรื่องที่น่ายินดีเท่าไหร่ พอสอบตัวแรกเสร็จผมก็ออกจากห้องสอบและยืดเส้นยืดสายเดินไปโรงอาหารเพื่อจะหาอะไรลงท้องหน่อย ผมยิ้มหน้าบานเลยตอนเข้ามาแล้วเจอพี่สิงห์นั่งกินข้าวอยู่ แถมมีถ้วยก๋วยเตี๋ยวว่างอยู่ข้างๆ เพื่อนๆของพี่สิงห์ก็ดูท่าว่าจะสอบเสร็จกันหมดแล้ว เพราะแต่ละคนเริ่มเดินถือข้าวมาที่โต๊ะ ผมนั่งลงข้างพี่สิงห์ก่อนลงมือกินก๋วยเตี๋ยวเลย ทำได้ไหม นิดหน่อยอะเคี้ยวเสร็จก็ตอบคำถามหน่อยก่อนลงมือกินต่อ ผมหิวมากๆเลยอะเหมือนการใช้พลังงานสมองจะเผาผลาญพลังงานทุกส่วนของร่างกายไปเลย พรุ่งนี้เราหยุดนี่หว่า แต่พี่ต้องมาต่อ โคตรเซ็งเลยอะกะจะกกเราสักหน่อย ก็กกทุกคืนแล้วไง ไม่พอไง ไม่พอ อยากกกตลอดเวลา ผมยิ้มก่อนตักข้าวพี่มันกินบ้าง พวกพี่ๆทำหน้าเหมือนจะอ้วก แต่ใครสนใจล่ะ อย่าลืมว่าผมยังไม่คืนดีกับพวกพี่เขา มาทำแบบนี้ยิ่งตัดคะแนน อย่าลืมนะครับว่าทำอะไรผมไว้ แต่ความเป็นจริงคือเฉยๆมากกว่านะ และการสอบตัวที่2ของวันก็เริ่มขึ้นตอนบ่าย2ผมสอบไม่รู้เรื่องเท่าไหร่อะเพราะง่วง พอกินอิ่มมันก็ง่วงอะผมเลยงีบไปหน่อยเพราะใกล้จะบ่าย2แก้วตาก็ปลุก แล้วก็พากันขึ้นห้องสอบ สภาพผมเลยเป็นแบบนี้ไงครับ3ชั่วโมงกับตัวที่2ที่สอบ มันเป็นช่วงเวลาที่น่าอดสูของผมมาก ง่วงก็ง่วง อยากนอนโคตรๆแต่ต้องแหกขี้ตาทำข้อสอบเต็มเวลา3ชั่วโมง คนอื่นที่ฉลาดฉลาดอาจจะเสร็จก่อนเวลาแต่กับผมไม่ใช่อ่ะ บางครั้งเผลอหลับก็ต้องสะดุ้งขึ้นมาทำข้อสอบต่อ โหยโคตรน่าอายเลย การสอบวันแรกจบลงกับวิญญาณที่ลอยหายไป ก็จะตามวิญญาณคืนมาได้นี่แทบแย่ ผมกลับหอมาก่อนพี่สิงห์เพราะผมง่วงมากจริงๆ เข้าห้องได้ถอดรองเท้าก็เดินลิ่วๆไปเปิดแอร์แล้วขึ้นเตียงนอนเลย สิงห์พัด วันสอบ final มันเป็นช่วงเวลาที่ผมรอคอย แต่มันก็เป็นเหมือนนรกกับการสอบที่แสนน่ารำคาญ วันแรกสอบ2ตัว วันที่2 2ตัว วันที่3 2ตัว ผมก็งงทำไมให้สอบติดๆกันวันละ2ตัวเลยแม่ง ให้พักเหมือนปีอื่นก็ได้ไหม นี่เล่นติดกัน3วันครบ3ตัว แต่ได้ข่าวว่ามีหลายคนชอบเพราะไม่ต้องหยุดสลับไปสลับมา คือเข้าใจอารมณ์ผมอยากเมียปะ
พี่สิงห์แคทกลับหอไปแล้วนะคะ เห็นบอกว่าง่วงน่ะ
ลงตึกมาน้องแก้วตาเพื่อนร่วมคณะก็วิ่งมาบอก ผมพยักหน้าและขอบคุณน้องก่อนรีบเดินกลับหอ หน้าเตียที่กลับก่อน แต่น้องง่วงผมก็ว่าอะไรไม่ได้ พอมาถึงหอผมก็รีบขึ้นลิฟต์แล้วมองเลขสีแดงที่เปลี่ยนชั้นเรื่อยๆ จนกระทั่งชั้น3ผมรีบแทรกตัวไปทันที อยากน้องอะอยากกอดน้อง อยากฟัด แต่ผมจะโดนน้องว้างใส่ไหมที่ไปกวนตอนนอน เข้าห้องได้ก็รีบถอดรองเท้าและปิดล็อกประตูก่อนเดินเข้าห้องนอน น้องนอนกอดผ้าห่มอยู่บนเตียงอะเห็นแล้วมันอยากฟัด แต่ก่อนจะฟัดขอไปดูแฮมสเตอร์ก่อน ผมให้อาหารและเติมน้ำใส่ขวดน้ำให้ก่อนกลับมาหาน้องที่เตียง นอนไปได้ยังไงทั้งที่ใส่ชุดนักศึกษาอยู่ ไม่เหนียวตัวหรือไงนะ ผมถอดชุดของตัวเองออกก่อนเข้าไปอาบน้ำให้เร็วที่สุด แล้วออกมาแต่งตัวเพื่อนอนกับน้อง น้องขยับตัวเล็กน้อยตอนผมนอนลงข้างๆ ผมรูปตัวน้องมากอดก่อนหอมเหม่งเบาๆ น้องเหมือนจะรู้ตัวว่าถูกผมกอด ถึงได้ขยับตัวมาซุกอก แล้วหลับต่อ เนี่ย น่ารักเกิน อยากฟัดโว้ย
วันสอบวันที่2ของผมมาแล้ว แต่เป็นวันสอบวันสุดท้ายของพี่สิงห์ พี่มันลันลามาก เพราะมันจะได้พางูเข้าถ้ำแล้ว แต่ยังก่อนนะครับ จนกว่าผมจะสอบเสร็จนั่นแหละ ไม่อยากแบกสังขารโทรมๆเดินเจ็บก้นไปสอบหรอกนะ การสอบของผมก็เหมือนเดิมอะนั่งกัดด้ามปากกาโง่ๆในห้อง อันไหนได้ก็ทำ อันไหนไม่ก็เดา แม้ตัวนี้อาจารย์จะอนุญาตให้เปิดหนังสือได้ แต่มันไม่เจอคำตอบง่ายขนาดนั้นหรอก ผมเลยทำตามความเข้าใจหรือความรู้ที่มี ผมสอบเสร็จในเวลา3ชั่วโมงและกลับหอได้เลย เพราะวันนี้สอบแค่ตัวเดียวอะแต่กลับไปคงนอนเล่น ไม่ก็ตีกับพี่สิงห์มัน แต่กว่าพี่สิงห์จะกลับก็คงเย็นๆ พี่มันสอบวันละ2ตัวเลยนี่ ผมก็ทนอีกนิดเดียว อีกวันเดียวก็สอบวันสุดท้ายแล้ว จะได้พักยาวๆสักที ทำไมแก2ตัวหน้าเหมือนพี่สิงห์จังไงเข้าห้องมารอบนี้ผมไม่ได้ตรงไปนอน แต่ตรงมาให้อาหาร2ตัวในกรงก่อน หนูแฮมสเตอร์ของพี่สิงห์มันเป็นตัวผู้2ตัวเลยอะแต่พี่มันย้ำกับคนขายนะว่าเอาตัวผู้กับตัวเมีย จะได้ผลิตลูกเลี้ยงต่อยอดไปเรื่อยๆ แต่ไงวันนั้นปีนกรงกัน2ตัว ไข่พงโตๆเด่นเต็มตา ผมขำจนปวดท้อง ในขณะที่พี่สิงห์หงุดหงิดอยากเตะกรงหนูเลย เอาไปกินเยอะๆ แล้วตอนกลางคืนก็อย่าเล่นชิงช้าหมุนๆเลยนะ กูนอนไม่ค่อยหลับ มันมองตาแป๋วก่อนโกยอาหารเข้าปาก ผมอยากชำแหละปากมันน่ะว่าสร้างจากอะไร ทำไมมันตุนอาหารได้ขนาดนั้น พอให้อาหารเรียบร้อยผมก็ถอดชุด แล้วเอาเสื้อผ้าพี่สิงห์มาใส่กับบ็อกเซอร์ แล้วก็โดดลงบนเตียงของฟุตสุดที่รัก ถ้าพี่มันกลับมาเร็วๆก็ดีนะสิ เหงาอะ ห้องเงียบๆ อยากให้พี่มันอยู่แล้วทำมันหื่นใส่ผมอะแต่ทนอีกหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวพี่มันก็กลับมาแล้ว ผมนอนดู Netflix จนถึง4 โมงก็ได้ยินเสียงประตูเปิด ผมเลยปิดมันแล้วลุกขึ้นนั่ง สักพักพี่สิงห์เดินเข้ามาก่อนถลามาหาผมที่เตียง มับวงแขนแข็งแรงกอดรัดผมทันทีพร้อมกับร่างหนักๆล้มทับลงมาจนผมหงายหลังลงบนเตียง อะไรของพี่เนี่ยพูดเสียงขำและลูบหลังพี่มันเบาๆพี่สิงห์กระชับก่อนแล้วผงกหัวขึ้นมามองผมก่อนจุ๊บปากย้ำๆหลายครั้ง ทำผมงงไปหมดเลยดิ นี่พี่มันไปโดนตัวไหนมา
หมดแล้ว พี่สอบหมดแล้วเว้ย
แล้วแก้มผมก็กลายเป็นที่ระบายให้พี่มันหอมซ้ำๆจนผมรู้สึกว่าแก้มได้เปียกน้ำลายพี่มาละแต่ผมยังอ่ะเหลืออีกวันหนึ่ง
พี่ทำเลยได้ปะ
พระมองหน้าแล้วถามยิ้มๆไม่เว้ยรอผมสอบเสร็จโน่นแหละผมบอกพี่มันก่อนได้พี่สิงห์จะลงไปนอนข้างๆสำเร็จตัวหนักอย่างควายเลยแม่งพี่สิงห์ลุกขึ้นนั่งแล้วมองผมหน้ายิ้มๆ ผมเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อยรอว่าพี่มันจะพูดอะไร
ครั้งแรกที่งูจะเข้าถ้ำอ่ะพี่ขอใส่แบบไม่ยั้งแรงเลยนะครับ พี่จะถล่มถ้ำเราให้ราบเป็นหน้ากลองเลย
ยักคิ้วกวนตีนก่อนลุกไปถอดชุดแล้วเข้าไปอาบน้ำผมคว้าผ้าห่มมาแล้วนอนกอดไอ้เชี่ยอยู่ๆผมก็กลัวขึ้นมาเฉยเลยนี่พี่มันจะทำตามที่พูดจริงๆอะเหรอผมไม่ไหวหรอกนะเว้ย
ตอน ไฟนอลมาแล้ว
วันสอบวันสุดท้ายของผมมาแล้ว แล้ววันนี้พี่สิงห์มันขับเบนซ์มาส่งหน้าตึกเลยส่วนตัวพี่มันสอบเสร็จแล้วก็ออกไปซื้อของพี่มันบอกอยากซื้อของเข้าห้องหน่อยแต่ไม่ได้บอกผมว่าเป็นอะไรผมเดาเอาว่าเป็นพวกยาสีฟันแชมพูสระผมหรือไม่ก็พวกครีมบำรุงผิวของพี่มันกับของผมอะ พี่สิงห์มันนั่งท่องจำครีมผมได้หมดอะว่าใช้ตัวไหนจำได้ยันชั้นในมาสู้กันไว้พวกมึง เราสี่คนมารวมตัวกันที่ศาลของมหาลัยในมือมีพวงมาลัยกันคนละพวงจริงๆไอ้โซ่ไม่อยากมาหรอกมันบอกไร้สาระแต่ถูกบัวบังคับลากมาหน้ามันเลยบอกบุญไม่รับเท่าไหร่พวกผมสี่คนพนมมือขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของมหาลัยแล้วกราบสามทีงามๆก่อนเอาพวงมาลัยไปวางไว้ในพานซึ่งมีพวงมาลัยไม่ต่ำกว่า100แถมคิวที่ต่ออยู่ด้านหลังก็เยอะมากๆเลยด้วยพวกผมพากันลุกออกและให้คนอื่นที่ต่อคิวเข้าไปกราบไหว้ กูไปละเจอกันตอนเย็นปาล์มโบกมือให้พวกผมก่อนวิ่งเรียบไปที่ตึกคณะมันผมบัวและโซ่เดินไปทางเดียวกันเพราะตึกคณะเราอยู่แถวนั้น มึงกับพี่ไพ่เป็นไงมั่งวะผมถามมันยิ้มๆโซ่มองหน้าผมก่อนยกยิ้มนิดๆ
ก็ดีมั้ง
ทำไมกูไม่มีแฟนบ้างอะ บัวพูดขึ้นแล้วมองหน้าผมทีหน้าโซ่ทีก่อนถอนหายใจ เอาจริงๆนะตั้งแต่มาเรียนมหาลัยทำไมมันไม่มีใครเข้ามาจีบเลยอะไม่นับผู้หญิงนะครับคือผู้ชายไม่มีเลยอะหรือเขาจะคิดว่าโซ่เป็นผัว พี่ฟ้าไง นมใหญ่นะ ผมบอกมันระยักคิ้วให้ตอนวันเกิดพี่สิงห์อะพี่ฟ้าได้โชว์ของมาหน่อยด้วยแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะอยากลองคบกับผู้หญิงไหม พี่แกสวยเกินอ่ะแล้วดูแรงๆกูกลัวพี่ฟ้าจะเป็นเหมือนผู้หญิงที่เข้ามาจีบกูอะไม่ลองไม่รู้เว้ย บัวทำท่าคิดและพยักหน้าก่อนพากันแยกย้ายเพื่อเตรียมตัวสอบผมขึ้นตึกมารอหน้าห้องสอบกับแก้วตารายนี้ดูจริงจังกับ2ตัวสุดท้ายมากๆผมก็จริงจังนะแต่ผมรู้ตัวว่าไม่ไหวเลยตั้งใจทำเท่าที่ทำได้ทำเท่าที่ไหวอย่าฝืนอย่ากดดันตัวเองเป็นพอเมื่อได้เวลาสอบพวกเราทั้งหมดก็พากันเข้าไปรับการประหารชีวิตวันสุดท้าย
เวลา 11:10 น.
ตัวแรกสอบเสร็จแล้ว และตอนนี้ทุกคนกำลังจะเข้าสู่สภาพซอมบี้ รวมถึงตัวผมด้วย ผมลากสังขารมาที่โรงอาหารและเติมพลังด้วยขนมให้เต็มอิ่ม เพราะตัวสุดท้ายที่จะสอบตอนบ่ายมันก็หนักเอาการ ผมซื้อขนมปังกับนมช็อกโกแลตมานั่งกินคนเดียวที่โต๊ะหินอ่อนใต้ตึกคณะ วันนี้แก้วตาไปกินข้าวกับพี่สาวเกษตรที่ตามจีบ เธอเลยทิ้งผมอยู่คนเดียว แต่เห็นเพื่อนมีความสุขผมก็โอเคละ ปรินปริน ผมสะดุ้งโหยงที่อยู่เสียงแตรรถก็ดังลั่น ผมหันไปมองก่อนจะเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อย ก็รถคันนี้มันของพี่สิงห์อะพี่มันดับเครื่องแล้วเปิดประตูลงมาก่อนเดินมาหาผม ในมือพี่มันถือถุงเซเว่นติดมาด้วย
กินเยอะๆจะได้มีแรง
พี่มันวางถุงบนโต๊ะแล้วนั่งข้างผม พอพี่มันมาผมก็อ้อนพี่มันเลย โดยการเอนหัวพิงแขนและสอดมือประสานกันกับมือพี่มันแน่นๆ ไม่อยากสอบแล้วว่า
เอานะเหลืออีกตัวไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวก็ได้กลับแล้ว
พี่จะรอผมไหม
รอสิครับ กินข้าวก่อนเร็ว
พี่สิงห์เปิดถุงเซเว่นและหยิบกล่องข้าวมาให้ ผมเลยกินข้าวที่พี่มันซื้อมาโดยมีพี่สิงห์ชี้ให้กินเยอะๆ จะได้มีแรงสอบและแรงเล่นกับงูพี่มัน กวนตีน ไอเราก็นึกว่ามาเพราะห่วงจริงๆ น่าตบไหมอะ พอถึงเวลาสอบตัวที่สองพี่มันก็หอมแก้มผมและยีผมเบาๆ ก่อนให้ผมขึ้นไปสอบ ผมเดินแบบหมดอาลัยตายอยากมากๆอ่ะ พอพี่มันมาแล้วไม่อยากไปสอบเลย ตัวสุดท้ายของเทอมที่กำลังสอบอยู่เหมือนจะมีคนเทมันนะ เพราะผมเห็นเขาฟุบนอนตั้งแต่ได้รับข้อสอบเลย หรือเขาจะตัดสินใจ drop อะแต่ก็ช่างเหอะ เพราะผมก็เหมือนเดิมอะ ทำเท่าที่ทำได้เท่าที่ไหว ในที่สุดการสอบแสนทรหดก็จบลงตอนบ่าย 3:30ทุกคนต่างเฮลั่นและเข้ากอดกันเมื่อตัวสุดท้ายเสร็จสิ้น และต่อไปคือวันหยุดยาว 20 กว่าวัน ผมเดินลงมาข้างล่างก่อนตรงไปหาพี่สิงห์ที่ตอนนี้ย้ายไปนั่งในรถแล้ว ผมเปิดประตูขึ้นไปนั่งและปรับเบาะเอนนอนเลย
อ๋อเราจะไม่หลับไม่ได้นะครับ
ไม่ได้หลับปะแค่พักร่างกาย
พักไปนะครับ เพราะคืนนี้ทั้งคืนเราจะไม่ได้พัก
ผมเบ้ปากก่อนถูกพี่มันดึงแก้มและขับรถกลับหอ เดี๋ยวตอนเปิดเทอมมาผมจะลองดูคะแนนตัวเอง ถ้ามันไม่ไหวแบบก็ต้อง drop ผมก็จะ drop เรียนเอาอะแม่กินหัวแน่ๆเลย จะว่าไปนี่ผมก็ไม่ได้คุยกับแม่นานแล้วนะ ไว้เดี๋ยวโทรไปแล้วกัน พอมาถึงหอแล้วเข้าห้องได้สิ่งแรกที่ผมทำเลยก็คือการถอดชุดอาบน้ำเหนียวตัวมาทั้งวัน และไหนจะไปเชิญกับข้อสอบอันยากลำบาก เพราะงั้นตอนนี้ร่างกายผมต้องการน้ำเย็นๆ พอได้รับน้ำเย็นๆจนสดชื่น เรื่องต่อมาที่ผมกังวลก็คือ คืนนี้กับพี่สิงห์อะทำไมพอเอาเข้าจริง ๆ แล้วผมกลัว แต่ผมแม่งก็ลั่นปากไปแล้วไงว่าถ้าถึงสัญญาเมื่อไหร่ผมจะอ่อยเอง อายตายแน่ไอ้แคทเอ้ย อาบน้ำเรียบร้อยผมก็พันผ้าเช็ดตัวปิดท่อนล่างออกมาแล้วยิ้มแห้งๆ ที่เห็นพี่มันนั่งกอดอกรอบนเตียง นี่พี่มันจะทำเลยเหรอ ผมเดินไปหาพี่สิงห์และนั่งลงบนตักแกร่ง เพราะพี่มันตบหน้าขาตัวเองแปะ
ถึงสัญญาแล้วนะครับ ไหนว่าจะอ่อยเองไง
ๆ เอ้าจำได้ด้วยเหรอ นึกว่าลืมไปแล้ว
เรื่องของเราพี่ไม่มีทางลืมหรอก
พี่สิงห์เชยคางผมขึ้นแล้วกดจูบลงมา พี่มันเริ่มรุนแรงตั้งแต่จูบเลยอะดูจากการจูบที่ก็หายหนักก็พอเข้าใจแล้วว่าพี่มันรอมาทั้งวัน ผมยกมือขึ้นจับมือหนาที่เชยคางผมก่อนจิกเบาๆ แล้วเริ่มขยับสะโพกบดเบียดกับงูใต้กางเกง เอาวะคำพูดไหนคำพูดนั้นต้องทำให้ได้
สิงห์พัด ให้ตายสิ ผมไม่อยากเล้าโลมน้องอีกต่อไปแล้วอะแต่ไม่อยากให้น้องกลัว ผมรู้ว่าน้องกังวลและกลัวมากขนาดไหน แต่ผมมีหนทางเดียวที่จะทำลายความกลัวน้องได้คือ การปลุกอารมณ์ให้น้องเหมือนกับทุกครั้ง แล้วกล้องก็แพลนไปยังโคมไฟที่หัวเตียง <laughs> ไปอ่านกันเอานะครับ มันยาวจนจบตอนเลยนะ NC นะ ถ้าใครอยากติดตามผลงานนักเขียนเพิ่มเติมสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ตอนหน้าจะไปนั้นฝากติดตามด้วยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใน EP ต่อไป เจอปืนครับ